ทำไงก็ได้ให้ซอยุนมาจบกลางให้ลุงหน่อย
เอออะไรอย่างเงี้ย
เบบอกอ้าว
อ้าว หนูให้หรือยังอะครับพี่สาว บอกว่าหนูไม่ค่อยให้หนูให้อยู่นะคะ เข้าใจไหมพี่
ซึ่งคนชอบเต้นอย่างเรามันสะใจอะดินึกออกปะ
มันจะแกะอะดิ
안 녕 하 세 요 จองซิสวัสดี
안 녕하 세 요 จองเซสวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับครบสามคนสักทีฉันคิดถึงพวกเธอทั้งสองคน
ะ ในที่สุดเพราะว่าแบบผัดกันไม่ว่างผัดกันป่วย
ในที่สุด ใช
ผัดกั่นใดไปเรื่อยๆนี่นะคะ
ใช่ปัญหาชีวิต
เปิดใจสุด
ชีวิตมันก็อย่างเงี้ย
เอ่อ
แต่วันนี้นะคะเวลานี้ยิ่งใหญ่มาก เพราะว่าวงนี้เขา summon พวกเรามาครบสามคน
ๆอ่าถูก
เออ
ซึ่งวันนี้เรามา
ต้อง
react อะไรพี่สาว
เอ็นผส
เอ็นผสม
เอ็นผสมน้อง NMIXX เขา
ม
comeback แล้วทุกคน
ใช่
มีใครดูอะไรมาก่อนไหมกับเพลงนี้ของน้อง See That แปลได้ภาษาเกาหลีก็คือ
ซีได้ เพียวเพียวเพียวดาวดาวดาว
ก็คือดาวดาวดาว Girls' Gen
ฉันดู teaser
อืม
แบบแวบบรรยากาศก็คล้ายๆกับเพลงเดิมๆมีความ crush มีความเขาเรียกว่าอะไรวะเป็นแบบ
มีความแบบ crush เป็นปกติ
Open World หรอ
เออ open world
อ่
เ
อ่าอ่าอย่างนั้น
า
ออต่างๆ
อย่างนั้นไป
นี่ไม่ดูอะไรมาก่อนเลย ก็เลยแบบ fresh eye สุดๆ พี่ตองดูอะไรมาไหม
อืมอืม
ไม่ได้ดูอะไรมาเหมือนกัน
ซึ่งเราก็ลุ้นเหมือนกันว่ารอบนี้น้องจะมาเป็น mix song อีกหรือเปล่าตามคอนเซปต์วง
เออเออเออ
หรือว่าจะ mix แบบ mix สะดุ้ง หรือ mix แบบเนียนๆไม่พูดแล้วดีกว่าเราไปดู
อ่าหรือ mix แบบเนียน
See That เพียวเพียวเพียวของ NMIXX กันเลยดีกว่า แต่ก่อนที่จะไปดูใครก็ตามที่ยังไม่ได้กด subscribe อย่าลืมกด subscribe ให้จองซิดด้วยนะ แล้วเราไปดูเพลงใหม่ของ NMIXX กันดีกว่าไปสามสองหนึ่ง
ๆสามสองหนึ่ง หุย
อุ้ยตาย อุ้ยตาย
ลงจิตเหรอ
เสียงข้างนอกดัง เฮ้ย
อุ๊ย น้องเบย์ผมสั้น
เอ๊ะ อุ้ยสวยนะ
อืม
โอ้
ว้าว
อุ้ยแล้วดนตรีใหญ่มากเลยนะน้องอาม
ใหญ่มาก พูดเลย
ใหญ่มาก
เนี่ยบรรยากาศ เอ็ม วี NMIXX จะเป็นประมาณเนี้ย
เนอะเนอะ แบบ industrial
แต่เขาใช้วิธีการร้องแบบใหม่นะ อืม
อืม ทุ้มขึ้น
โอ้
ว้าว
ก็เสียงแบบ อ่า
เนี่ย อยู่ดีก็สว่างขึ้นนิดนึง อุ้ย
เรือนี่คือ mix แล้ว
ว้าว
โอ้ยืนกลางท่อนฮุกนะคอยยืน
เป็นฮุกดรอปเหรอ
ดนตรีเหมือนเพลงเดิม
มาแล้ว แต่ว่าฉันว่า
Smooth smooth
เออ มันมีความแบบโยกโยกกรูฟกรูฟเนาะ
อืม
อะไรคือ mix แล้วนะ
อืม
smooth อยู่นะ เอ๊ะ
วุแต่ท่อนฮุกมันบึ้มอยู่นะเธอ
ยังไม่ค่อยเห็นลิลลี่เลยหมายถึงท่อน อ่อนมาแล้ว
เพราะเขาทำผมเข้มไงเพลงเนี้ยใช่ไหมล่ะ
อืม
เฮ้ยท่อนนี้เพิ่งมาใช่ปะ
ใช่ใช่
บริชอะ อุ้ยข้อนี้เพราะ
เนี่ย เอ็ม วี NMIXX NMIXX ว่ายอากาศ
Why? อุ้ยอุ้ยอุ้ยเบรกแดนเบรกแดน
น้องจีอูเหรอ
Why?
วายน่ากลัวควักหัวใจออกมา
ท่อนเนี้ย เป็นการประกาศตัวว่าฮุกอย่างเงี้ย มันโอสคูลนิดหนึ่งไหมน้องอาร์มใช่ปะ
อืม
อืม
ไม่แล้วจบด้วยคนสวย
ปัง
อุ๊ย เสียค่ากล้องด้วยนะคะ
อืม
ทำเลนแตก
อุ้ย
อุ้ย
เด็กเหรอ
ใช่เหมือนเด็กอะน่ากลัวเธอ
ซีดะอ๋อซีค่ะ
อ่ะซีซีแล้วค่ะ อย่างไรในส่วนของการดู เอ็ม วี
นี่ว่าดนตรีเหมือนเพลงเก่าๆนิดนึงที่มันจะมี
อืม ตึก
ตึกตึกตึกเป็นกลองแล้วก็รู้สึกว่าท่อนฮุกมันเป็น
ตึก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 
hook drop อย่างที่พี่ต่องพูดถึงถึงแม้ว่ามันจะใหญ่กว่าท่อนอื่นๆแต่ก็รู้สึกว่าเป็นเป็น
อืม
hook drop ซึ่งยังจูนไม่ติดเท่าไหร่อ่าท่อนที่บอกว่าท่อนเพราะคือเพราะเลยนะคือ
ตอนบริดจ์
ใช่
ท่อนที่เปลี่ยนบรรยากาศของเพลงไปแล้วก็ท่อนนั้นรู้สึกแบบไม่เคยมีใน NMIXX มาก่อนด้วยซ้ำ
อีกอย่างที่เรารู้สึกชอบในการฟังครั้งแรกอะคือเรารู้สึกว่าดนตรีก็ heavy ตามประสาเนอะแบบมี
อืม
เออ
ความแบบ girl crush หนักๆ แล้วก็มีความโอ s คูลนิดนึง แต่สิ่งที่เราชอบคือ vocal ที่เหมือนเรารู้สึกว่ารอบเนี้ยน้องใช้เสียงที่
อืม ทุ้มลง
หวานหวานทุมก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็ผสมกับคนที่เหมือนแบบเป็นคนเสียงหวานนะก็ได้ร้องเสียงหวานไปเลย แล้วพอมันแบบมันผสมผสมกันนะมันเลยให้ความรู้สึกแบบขัดขัดกันแต่แปลกหู
เออ
อืม
แล้วก็มี element ที่เหมาะกับเพลงอย่างเช่นคือปกติแล้วเพลงอื่นๆมันจะมี high note แต่อันเนี้ยคือไม่มีแต่ว่ามันจะมีเสียงแบบ
อืม
อืมอืมกระซิบกระซิบพูดเบาๆฮัมๆก็เข้ากับเพลงแล้วก็
อืมอืมเออมือเหมือนแบบฮัมฮัม อืม
MV ดี
แอบดีใจที่มีท่อนนี้ด้วย break dance
เบา
เพราะก่อนหน้านี้ก็คือจะชอบเหมือนแบบผสมผสมมาหน่อยใช่ปะแต่ว่ารอบนี้ก็คือแบบลงพื้นเป็นแบบ
ๆอืมอืม
floor work อะไรก็ว่าไปตื่นเต้นดีเพราะว่าไม่ได้เห็นน้อง break dance กันมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะ
<coughs> ที่อยากจูนไม่ติดเท่าไหร่ ไม่ได้เกี่ยวกับช่องเพลงที่มันแบบออกติด old school rock rock นิดนึงนะ แต่หมายถึงว่าเหมือนมันไม่สุด
อืม
สิ่งที่ขาดเลยคือความใหญ่ของ hook อะ
อืมอืมอืม
เออด้วยดนตรีใหญ่ปึ้งขึ้นมาแล้วเป็น hook ใช่ป่ะ แต่หลังจากนั้นมันเบาอะ
ไม่พาไปอีกนิดนึงหน่อยเหรอ
เออบูมแล้วก็ขึ้นไปเลย แล้วก็อาลงมาเหมือนเราเล่น
อืม
roller coaster อะเพราะว่าเพลงของ
อืม
NMIXX จะชอบให้เรารู้สึกว่าเราขึ้น roller coaster อยู่
อืม
อืมอืม
แล้วพอเพลงเนี้ยมันค่อนข้างยาวใช่ป่ะ มันเป็นสาม
อืม
hook อะ
อืม
แล้วพอมันระดับมันเท่าเดิมโดยที่มันไม่ได้มีอะไรเพิ่มให้เรา กลายเป็นไปโฟกัสท่อนอื่น อุ๊ย ท่อนนี้เพราะจัง ท่อนนี้หวานอะไรเงี้ยมากกว่า
อืมมันพูดว่าไงมันเหมือนให้ความตื่นเต้นเราน้อยลงจากเพลงก่อนๆเพราะว่าเพลงก่อนๆมันจะเหมือนแบบไปรถไฟเหาะ
อืมอืม
อืมอืม
ลุ้นว่าไม่รู้ว่าจะมีอะไรมาอะไรอย่างงี้ใช่
ใช
ใช่
ไหม
่
อย่าง Dice ที่เราช็อกกันแรกๆอ่ะ
เออเออเออ
เพราะว่าเราจับ structure ของเพลงไม่ได้เลย Roller Dice hook มันดีมากอ่ะ มันพาเราขึ้น
อืม อืม
แต่เนี้ยพอเหมือนขึ้นเปิดปึ้งแล้วก็พาเราลงแบบเร็วมากๆอะไรเงี้ย
แต่นี้มันเป็นแบบกรุ๊ปกรุ๊ปโยกโยกเอา
ใช
feel เนาะ
่
เหมือนช่วงเอา feel อ่ะมันเรื่อยๆมาทางเพลงแล้วอะถ้ามันจะแบบพาเราขึ้นนะท่อนฮุกมันต้องให้อะไรมากกว่านี้สำหรับเรา
อืมไม่ตรงกับที่คาดหวังนิดหน่อยแต่ว่าอ่ะก็ไม่เป็นไร
อืม ใช่ NMIXX คาดหวังค่ะคาดหวังอะไรนักหนาคะ
<laughs>
จริงอะไรอะไรนะพี่สาว
รู้บอกว่า
อ่ะไปดูไลฟ์หน่อยเผื่อจะสนุกสนานอะไรขึ้น
อ่ะถูกต้อง
ใช่เพื่อเห็นภาพรวมมากยิ่งขึ้นเราไปดูไลฟ์กันดีกว่าสามสองหนึ่ง
สองหนึ่ง
See that?
เห็นปะ
เออฉันพยายามจับคอนเซปต์ชีอยู่นะว่าแบบ อืม
แล้วเป็นดาวนะโลโก้
เออ
อุ้ยแต่ชุดเท่นะ
ฉันแบบมัน
เว้ย
ไม่เลยว่าน้องร้องอย่างเงี้ย
เอ๊ะ อุ้ยเมื่อกี้รอยสักป่ะเป็นรูปดาว
แทททูดาวตรงไหปลาร้าใช่ปะ
ก็คือ
โอ้ยเพลงโคตรล็อกเลยอ่ะ
แต่ท่าน่าเต้นอยู่นะเอาดีๆคุณเจ๊
เมื่อกี้เป็นดาวปะ
เนี่ยโอ้ท่าท่าเออเออ
ว้าว
แล้วเขาเต้นกันมันอ่ะ
อุ้ยน้องก็ยูจินผอมลงปะเนี่ย เยเบเอาไปกินเลยเพลงเนี้ย
กิน
สวยมาก
แต่คือฉันนับถือทุกคนที่สามารถใส่กางเกงทรงนี้แล้วออกมาดูดีอ่ะ
ห้าส่วนอะเหรอ
เออ เพราะฉันรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ใส่ยากมากเลยอ่ะเพราะสไตล์น้องดีเหมือนกันเนาะ
เอออะไรอย่างงี้
แฟนชาวดังมาก
อ๋อเพราะว่ามันเป็นดาวดาวดาวไงเขาก็เลยมีดาวเยอะหน่อยในคอนเซปต์
ใช่
พี่ชอบดนตรีท่อนนี้
อืม มันมีความแบบเอ็กเกียวนิดนึงอ่ะ น่ารักน่ารักอ่ะ
เนี่ย
เออ expression แบบไบโพ มีช่วงดุดันในช่วงแบบน่ารัก
เออเออ
โห
เออ มีความเป็นท่อนจำเหมือนกันนะเธอ
แต่เขาทุบเนียนมากเลยนะ
อืม
เอ้ยแบบ mix เนียน
มันเว้นดนตรีเออโหตาวิรดอ
แต่งตา smoky smoke สุด
มาแล้วมาแล้ว
ดนตรีสวยนะ
ๆ อืม
เมโลดี้
วาย
วายวายวาย
อุ๊ยแหกแรงมากมันเราไม่ค่อยๆลงอ่ะอุ๊ยกัด
อุ้ยตายแล้ว
โอ้กัดปาก
ปาก
ตายแล้ว
เก่งมากซอยโยนโลก
อ๋อ
ขาขึ้นเหรอครับ อืม
เนี่ยมันน่าจะนิดนึงอ่ะ
เนอะเนิบไปหน่อย
ไม่และคือน้องเต้นแรงมากเข้าใจปะแต่ด้วย groove แหละเข้าใจว่าเพลงนี้มันเต้นเอาเบบอกงง
งงทำไมครับ
โอ้
โอ้
เออ
ย
ย
ผอมลงวะเนี่ยลูกสวยมาก
เขาใส่เขาใส่คอนแทคตาสองข้างคนละสีเหรอ
สนุกขึ้น
เออสนุกขึ้นจริง
หนูให้หรือยังอะครับพี่สาว บอกว่าหนูไม่ค่อยให้หนูให้อยู่นะคะ เข้าใจไหมพี่
แล้วตอน break dance สนุกเลยนะลงพรึบ
สนุก ใช่
อุ้ยแล้วโซยุนกัดปากอะเวอร์น
เออ
อืมที่ว่าถ้าถึงตอนแรกอะเรารู้สึกเฉยๆกับเพลงเมื่อตอนดู
ะ อุงอิง
เอ็ม วี ใช่ป่ะ แต่ว่าพอมาดูเป็น
เออ
dance break จริงๆอะเซิร์ฟ ขอบคุณมากที่เซิร์ฟ
อืม
เพราะรออยู่
NMIXX เป็นอีกวงหนึ่งที่ choreographer อ่ะจะรู้สึกว่าใส่อะไรไปก็คงจะรับได้อ่ะก็คือใส่มาเต็มที่ไม่ค่อยทอนอ่ะไม่ค่อยทอนท่าอะไรเงี้ยก็เลยแบบทำให้รู้สึกว่าเห็น
น่าจะได้ เออเออ
skill ของของวงซึ่งคนชอบเต้นอย่างเรามันสะใจอะดินึกออกปะ
มันจะแกะอะดิ
เออมันจะแก่ดิคือคือท่ามันจะเกินเพลงไปแต่ก็แก่ดิเออ
เออแกะอะดิมันมันไงมัน
เออ
เออ
ม่วน
เออแต่ชอบคำเมื่อกี้คือถ้ามันเกินเพลงหรอกแต่แบบมันทำให้เพลงสนุกขึ้นจริง
เออเออเออ ใช่
แต่เมื่อกี้ตอนที่พี่พี่ต๋องพูดขึ้นมาว่าเนี่ยมันเนิบไปหน่อยอ่ะ นี่ก็คิดอีกแบบหนึ่งว่าถ้าสมมติตอนท้ายหลังจากท่อนเบรกแดนน่ะดันบาร์เพลงขึ้นไปอีกอ่ะ
เออหรือเพิ่มคีย์อะไรอย่างเงี้ย
เพิ่มมาอีกสักครึ่งจังหวะ
เพิ่มอะไรสักอย่างให้เราหน่อยให้เราหน่อย
ๆเออเออเพิ่มอีกสักครึ่งจังหวะอะไรเงี้ยมันมันน่าจะแบบโหเข้าใจปะ
ใช่ใช่
หรือไม่ก็ ad-lib สู้กันอันนี้ไม่มีเลยโล่ง
ใช่
อ่าโล
เออ
ลงไปมาเลยไม่ค่อยทิ้ง after taste ให้เราเท่าไหร่
อืมอืมอืม
ก็นิดนึงที่แบบ
อื
เออมาจบกลางเป็นซีนที่ว่าทำไงก็ได้ให้ซอยุนมาจบกลางให้ลุงหน่อย
ก็นิดนึง
เอออะไรอย่างเงี้ย
เบบอกอ้าว
อ้าว
หนูสารร้องเป็นคนสุดท้าย
<laughs> ประมาณนี้
ประมาณนี้กับน้อง NMIXX นะคะ
ตอนนี้เลย
ก็สำหรับใครก็ตามที่แวะเวียนมาดูจองซิสเป็นครั้งแรกอย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆ สามารถคอมเมนต์พูดคุยแวะเวียนไปดูเพจอื่นๆของช่อง ถ้ามีการพูดถึงเราใน Twitter อย่าลืมใส่ แฮชแท็ก
จอง
จองเวรซิ
จอง
เวนซิส
สเราด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
อัน
อัน
안
ยอ
ยอ
녕
ง
ง